สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตั้งกล่อง จูนน้ำมันนะครับในเชฟโรเลตนะครับรถเดิมๆนะครับ มีคำถามว่ารถเดิมๆทำไมต้องติดกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูรถเดิมนะครับ AF เดิม ไฟ standard นะครับ อันนี้ ขาเข้าขาออกเท่ากันนะครับ ในการฉีดก็คือเรายังไม่ได้จูนนะครับ standard รถนะครับ มาดู AF กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับรถเดิมๆนะครับเชฟโรเลต มาดูรถเดิมกันก่อน กดสุดครับ เห็นไหมครับ AF หนา 9 เลยนะครับ 8 นะครับ 8.9 เนี่ยครับ นี่กดสุดนะครับ Open Loop 8 9 ครับ อาการอย่างนี้ คืออะไรครับ หนาครับ ฉีดขนาดนี้ รถเทอร์โบ 2 บาร์เลยนะเนี่ย นี่รถ NA นะครับ กดอีกทีดูนะครับ 9 นะครับ AF อย่างนี้เกิดอะไรครับ กินน้ำมันครับ เผาไหม้ไม่หมด สะสมความร้อนในกระบอกสูบนะครับ อย่างนี้เปลืองนะครับ แล้วก็รถไม่มีกำลัง โอเคครับ เดี๋ยวเรา จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ dump ไฟล์จูนลงไปอ่ะ dump ลงไปเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูหลังจากจูนเสร็จนะครับว่ารถเดิมๆนะครับ มันจะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ หนาจัดนะครับคันนี้หนาหนาสุดๆไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดู AF หลังจากการจูนเสร็จนะครับ กดสุด มานะครับ กด AF ให้ดูนะครับ หลังจากจูนนะครับ รถเดิมๆ NA นะ ไม่น่าเชื่อนะครับ รถโรงงานฉีด อัตราการ ส่วนผสมนะครับ อยู่ที่ 8.9 เนี่ยโอ้โหหนาจัดไป ที่ยังมี8ใน9อยู่เป็นช่วง closed loop นะตรงนั้นแก้ไม่ได้เพราะว่ามัน closed loop รถยนต์ช่วงนี้นะครับที่จูนเสร็จแล้วนะเนี่ย จะมา 12 กว่าๆไปปลายๆอะไรอย่างเงี้ย รถ เนี่ยครับเห็นชัดๆคันเร่งเบาขึ้นครับ แรงขึ้นชัดเจนเลย สิ่งที่ได้ตามมาก็คือประหยัดนะครับ ประหยัดขึ้นแน่นอนแหละครับอย่างนี้ หลังจากจูนเสร็จนะครับ ก็มายืนอยู่ 13 12 ไปปลายๆนะครับ น้ำมัน 91 แรงขึ้นชัดเจนครับ ประหยัดขึ้นแน่นอนครับแบบนี้ รถเดิมๆนะครับ มีคำถามว่ารถเดิมๆใส่กล่องดีไหมใส่เพื่ออะไรนะครับนี่แหละครับ เพื่อแรงขึ้นและประหยัดขึ้นครับ อย่างนี้ชัดเจนครับ ดู AF อีกทีนะครับเดี๋ยวกดให้ดูหลังจากจูนเสร็จนะครับ ช่วงเยี่ยงติด 8 ติด 9 เป็น closed loop นะครับ ตรงนั้นจะแก้ไม่ได้ closed loop รถ เนี่ยครับ 13 12 8 นะครับ 12 2อยู่ประมาณนี้นะครับ เกียร์สูงๆ นี่ประหยัดขึ้นนะครับ อัตราเร่งเปลี่ยนไปเลยครับ คันเร่งเบาขึ้นนะครับ รถเดินเร็วไม่รอรอบนะครับ โอเคครับ